นะคะเช่นเดียวกันกับจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะท่านก็มีการประชุมเช่นกันในเรื่องของการกำหนดแผนการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงประชาชนในกลุ่มเป้าหมายในจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยค่ะ โดยที่ห้องประชุมพุทธโสธรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราท่านนายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราท่านประชุมค่ะในการกำหนดแผนการฉีดวัคซีนโควิด -19 กับทางบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงประชาชนกลุ่มเป้าหมายในจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งทางนี้ท่านนายแพทย์นะคะท่านก็กล่าวด้วยค่ะว่าทางกรมควบคุมโรคมีการประชุมแผนการให้บริการวัคซีนโควิด -19 โดยให้ทุกจังหวัดแต่งตั้งคณะอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการการให้วัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ภายใต้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่งจะประกอบไปด้วยคณะทำงานย่อย 5 คณะนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมทางด้านการสื่อสารด้านประชาสัมพันธ์การบริหารและเก็บรักษาวัคซีนขั้นตอนการฉีดวัคซีนติดตามผลข้างเคียงและผลกระทบภายหลังได้รับวัคซีนค่ะ ซึ่งทางจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะได้รับวัคซีนโควิด -19 ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนะคะโดยในระยะแรกก็จะมีการฉีดวัคซีนให้คน 3 กลุ่มก็คือบุคลากรทางการแพทย์ทั้งรัฐและเอกชนและสาธารณสุขด่านหน้าผู้มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคทางเดินหายใจรุนแรงโรคไตวายเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคอ้วนแล้วก็รวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงค่ะนี่